วันที่ 27-28 สิงหาคม 2568 กองการศึกษา เทศบาลตำบลคลองลานพัฒนา ดำเนินการจัดโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ 2568 ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เทศบาลตำบลคลองลานพัฒนา บ้านสวนลุงแสบ โคกหนองนาโมเดล โดยนายบรรจง รุจนยุทธ นายกเทศมนตรี ตำบลคลองลานพัฒนามอบหมายให้ นายปัญญาไพฑูรย์ รองนายกเทศมนตรี ประธานพิธีเปิด นายวุฒิชัย อภิพุทธิกุล ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองการศึกษากล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าฝ่าย เจ้าหน้าที่ คณะครู นักเรียนและผู้ปกครอง เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยบูรณาการร่วมกันจำนวน 8 ศูนย์ ประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโชคชัยพัฒนา บ้านทะเลพัฒนา บ้านปากคลองลาน บ้านพรหมสามัคคี บ้านคลองน้ำไหลใต้ บ้านท่าข้ามสามัคคี บ้านใหม่ธงชัย และบ้านคลองเตย รวมเด็กทั้งหมด 70 คน มีวัตถุประสงค์โครงการที่สำคัญคือ เพื่อนำผู้เรียนทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้นอกสถานที่เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้จากสถานที่จริง เกิดทักษะชีวิตจากประสบการณ์ตรง และเพื่อส่งเสริมให้เด็กได้มีการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจสังคม และสติปัญญา